Stroke Fighter Be Smiling ผมบอกเนี่ย วิธีแดกฉ่ำคือทำแล้วลือนี่ไงก็เหมือนนี่เลย เหมือนอีพร้อมพังไง ถูกป่ะอีไบเลนนั่นไง เหมือนบรรทัดทองไง อืม เหมือนบรรทัดทอง เหมือนไบเลนพร้อมพัง วิธีแดกฉ่ำคือทำแล้วลือและแถมได้งานด้วยนะใส่ทัฟฟี่ฟองดูทำหนหนึ่งรื้อหนหนึ่งรื้อแล้วเทปูนป้ายรถเมล์ทับเก้าอี้ผู้โดยสาร เทปูนทางเท้าทุบทางเท้าเทปูนใหม่ yes เนี่ย นะ อันเหลืองเนี่ย เทปูนทางเท้าทุบทางเท้าเทปูนใหม่ yes เนี่ย มันคือเงินภาษีของเราแต่เป็นงานของมันมันก็นับเป็นผลงานทุบก็ได้หนึ่งเทก็ได้หนึ่งเก้าอี้หกตัวมึงแยกนับอีกนะ ป้ายรถเมล์ทุบมีเก้าอี้เก้าตัวสามสามสามมึงได้เก้าคูณสองสิบแปดงานเอาเฉพาะเก้าอี้นะเว้ย yes เค เนี่ย สามพลังงานหวานเจี๊ยบ <laughs> Stroke Fighter ที่เขาไม่แดกสลัดอะ สามพลังงานหวานเจี๊ยบ อืม โอ้ผลงานเพียบเลยเนี่ยนะมันด่าไงสลิมไม่ดูเหรอไอ้ผู้ว่าผลงานนะว่าแม่งกันล้านกว่าทัฟฟี่ฟองดูแล้วเนี่ย จริงๆเนาะ คือเสียเวลาเถียงไอ้พวกโง่พวกนี้เนาะอีกีบอีควายเนี่ย ฮะ เอากลัวยัดปากไอ้พวกเวรเนี่ย อืม นี่นี่ทำใจทำใจทำใจเขียนพร้อมใจกันหมดเลยเนี่ย ทำใจทำใจทำใจ ทำแล้วก็รื้อ แล้วก็ทำแล้วก็รื้อนโยบายก็สองร้อยสิบสี่ข้อก็เกินตั้งนานแล้วก็ผลงานทัฟฟี่ฟองดูก็เหยียบล้านแล้วมั้งเออ ทำแล้วก็รื้อแล้วก็ทำแล้วก็รื้อ หาเรื่องใช้งบไปเรื่อยเพื่อช่วยหมุนเศรษฐกิจ ทำมาตั้งแต่สมัยคึกฤทธิ์ไม่เห็นมีอะไรใหม่ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงแต่งานที่ดูน่าเกลียดเกินจนคนที่แค่เคยเชียร์ต้องออกมาแขวะศึกษางานมาสองปีอยู่มาสองปีอยู่ต่ออีกสองปีสมัยหน้าก็เลือกมันเข้ามาใหม่ทั้งยังสูดกลิ่นความจอรอไม่พอ นี่เห็นไหมพอเวลาทำเหี้ยอย่างเงี้ยเขาจะบอกไหนป่ะ ก็คนทำงานเยอะมันก็ต้องมีความผิดพลาดไอ้คนไม่มีความผิดพลาดเลยคือคนไม่ทำงานพวกนี้ไปเถียงกับมันนะเอาขวานสับหัวด่าอย่างเดียวกลัวยัดปากไอ้พวกเวรเนี่ย เออ เนี่ย นี่แค่กทมนะอีกอีกอีกนี่นี่รื้อแล้วเทปูนป้ายรถเมล์ทับเก้าอี้ผู้โดยสารโง่ไปทั่วโลกเลย เป็นประเทศปัญญาอ่อนนะนายกไม่ก็ปัญญาอ่อนผู้ว่าก็ปัญญาอ่อนนะ น่าอับอายเป็นประเทศโง่เขลาปัญญาวานูอาตูเงี้ย เออ ทิมบักตูเงี้ยประเทศเนี้ยนึกออกปะ สรุปคือได้แดกงบไง ไม่เคยพัฒนาไงศึกษางานมาสองปีไงฮะ เนี่ยฉลาดปราดเปรื่องนักหนาเนี่ย สุดท้ายก็มาจบวันนี้ฮะ ยังไม่สุดท้ายนะสุดท้ายของกทมกรุงเทพมหานครร่วมต้านการทุจริตไฟ คอร์รัปชันไฟ ต้องเป็นกำปั้นเดี๋ยวนี้ไปไฟเนี่ย คอร์รัปชันสู้ให้สุดหยุดการโกง ทุย เก้าธันวา ว่าไงบ้างอะอีเป็ดส้มเครื่องออกกำลังแพยางของมึงอยู่ไหนหมดเนี่ยฮะดับพงดับเพลิงเนี่ย ฮะ เงียบ ผู้ว่าจะจริงจังเจอใครให้ไล่ออกให้หมดผู้ว่าไม่เกี่ยวเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ย คุณจะแจกกรวยมันนะ มาจบที่เผาหัว นี่จบแค่ผู้ว่านะ ทำงานทำงานทำงาน เผาหัวนี่ไงมาแล้วไอ้ลิง ทำงาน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  สร้างแล้วลือลือแล้วสร้างแม่งถือคบเพลิงเลยเว้ยนั่นน่ะ เนี่ย ขนาด นะอีพวก ลาดกระบังหวานเจี๊ยบเขาก็ยังรักเขาอยู่ไง มินบุรีหนองจอกเขายังรักกันอยู่อุดมสุขเขาไม่ด่าอะไรฝนตกเขาบอกเขาทำใจเขาบอกเขาเข้าใจน้ำมันท่วมเป็นเรื่องธรรมชาติ น้ำก็ใส เออ นะอุดมสุขอย่างเงี้ย เนี่ย ดูดิ ได้ไหมเนี่ย บอกแล้วไง คือมันต้องแก้ถ้าสมมตินะฉันเป็นผู้ว่านะ ศึกษางานมาขนาดนี้หนึ่งมันต้องเข้าใจวัฒนธรรมก่อนกรุงเทพเป็นเมืองสะเทินน้ำสะเทินบกเป็นเมืองลุ่มเป็นเมืองน้ำเป็นเมืองคลอง ดี เอ็น เอ ของ สยามเนี่ยคือการเดินทางและอยู่กับน้ำวัฒนธรรมอยู่กับน้ำเพราะนั้น ลดชะลอการสร้างถนน ยังไม่ต้องขุดใหม่ก็ได้คลองอ่ะไม่ใช่พระเจ้าชัยราชา พระชัยราชา แม่หยัวเนี่ย มีแค่มือแค่ตีนเขายังขุดแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลยอันนี้ไม่ต้องขุดเอาแค่ ขุดลอกคลองที่มีอยู่เดิม ปัจจุบันคุณดูนะฮะ สิ่งที่คนเป็นวิศวกร มองเห็นคลองและแม่น้ำเนี่ยคือเขามองเห็นเป็นทางระบายน้ำคุณไปดูหลังบ้านได้เลยเนี่ยซอยนี้ก็มี มันเป็นคลองเล็กๆหมดน่ะฝั่งธนฝั่งธนกรุงเทพเนี่ยเพราะว่า พื้นเพของกรุงเทพเนี่ยมันเป็น ท้องร่องสวนไร่นามันจะมีคลองเยอะมาก พอเป็นเมืองขึ้นมาคุณมองว่าคลองเป็นทางระบายน้ำครับ ไม่ได้มองว่าเป็นเส้นทางขนส่งและไม่ได้มองว่าน้ำเป็นแหล่งทรัพยากรในการใช้กินใช้อาบแน่นอนดื่มไม่ได้ทำประปาก็ไว้สำหรับดูแลต้นไม้ เป็ดห่าน ถ้าบอกศึกษางานสองปีจะไม่บอกว่าอ่ะเนี่ย เรือพลังงานไฟฟ้าในคลองประดุงอ่ะตัดงบเดี๋ยวเราจะไปเพิ่มรถไอ้เหี้ยมันเป็นเมืองเรือไม่ใช่เมืองรถ มึงก็ต้องเอางบรถมาทำเรือ นั้นสองปีมันต้องเห็นผลแล้วคลองที่มีอยู่เดิมลอกฮะ แล้วคุณไปดูนะหลังบ้านคุณเนี่ยบรรทัดทองเนี่ย คลองที่มีอยู่มันถูกทรีตหรือทำให้เป็นแค่ทางระบายน้ำเพราะอะไรเรือมันเล่นไม่ได้เพราะว่าอะไรนะมันทำตลิ่งสองข้างนะผนังเนี่ย แล้วมันก็ทำคานขวางคลองเหมือนกันแล้วเรือที่ไหนมันจะวิ่งได้ล่ะมึงมองเห็นเป็นทางระบายน้ำมันถึงต้องคานพาดไว้ไง ไปดูในหลังตึกคุณเนี่ยมีทั้งนั้นแหละกรุงเทพอะเต็มเลยคลองแบบเนี้ย แปลว่าไม่ได้ออกแบบเมืองมาจาก ดี เอ็น เอ ความเป็นวัฒนธรรมน้ำของสยามเลยซึ่งเขาทำไว้แล้วถ้าไม่ทำใหม่ก็แค่รื้อฟื้น เหมือนชองเกชอนที่เขาทำอ่ะ เขารื้อฟื้นขึ้นมาชองเกชอนน่ะคลองหลักของเขาอ่ะ นะงั้นการที่บอกว่าเตรียมการมาอย่างดีศึกษางานนี้ no มึงมาทดลองตอนนี้แหละ ทำลือลือทำทำลือลือทำอยู่นี่แหละ คือความชิบหายของงบประมาณนี่แหละ ทำลือลือทำก็ยิ่งดีเพราะอะไรได้ทุจริต ซื้อบ่อยเลิกบ่อยจัดบ่อยซื้อบ่อยอยู่เงี้ย ทำทุบทุบทุบทำทำเนี่ยงบทั้งนั้น